ก็ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่าค่ะ แล้วก็ ควรจะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้ค่ะ โดยการปลูกป่าทดแทนค่ะ
ทหารนาวิกโยธินร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและชุมชน จัดกิจกรรมปลูกกล้าไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ บริเวณป่าเขาชุมชนบ้านด่านเนินสูงครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นาวาโทชัยรัตน์ คำภิรมย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เป็นประธานปลูกกล้าไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนาวาตรีนิรุตสุศรี รองผู้บังคับกองพันทหารราบ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยมีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งหก เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่ตรสองคลองห้วยแล้ง เจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราด นายอภิเดชบุญล้อม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกาง กลุ่มอนุรักษ์ป่าไม้พยูงบ้านเนินสูง ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหมู่หกบ้านเนินสูง ร่วมกันปลูกกล้าไม้พยูง ยางนา และไม้สักทอง จำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า ต้น บนเนื้อที่ สิบ ไร่ ณ บริเวณป่าเขาชุมชนบ้านด่านเนินสูง ตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ผู้บังคับกองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกล่าวว่า ตามมติคณะรัฐมนตรี กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์และการร่วมมือร่วมใจในการปลูกกล้าไม้ เพื่อเป็นทรัพยากรและประโยชน์ทางธรรมชาติ ซึ่งจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดตราด เป็นจังหวัดเกษตรกรรม ซึ่งต้องอาศัยน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูก เพราะฉะนั้นต้นไม้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผืนดิน ตามที่กล่าวมาหน่วยเหนือได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง และเน้นย้ำให้มีการปลูกป่า ถึงแม้จะไม่ตรงกับวันวิสาขบูชา ก็ให้ดำเนินการในวันใกล้เคียงกัน โดยรณรงค์ต่อประชาชนในพื้นที่ให้มีส่วนร่วมในการปลูก ตลอดจนการดูแลรักษา นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกจิตสำนึก และสร้างการมีส่วนร่วมให้กับชาวบ้านและชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมครับ
ครับก็เด็กก็ต้องขอสวัสดีครับผมนาวาโทชัยรัตน์ คำภิรมย์นะครับเป็นผู้บังคับ กองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ตราดนะครับก็ในนามตัวแทนของ ประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งงานการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับ ก็เป็น ตามนโยบายของหน่วยเหนือนะครับ แล้วรวมถึงที่จะเป็นประโยชน์ต่อในพื้นที่นะครับ ก็มีการบูรณาการในส่วนของกำลังในส่วนของทหาร และก็ตำรวจ แล้วก็ในส่วนของทางโรงเรียน และก็ในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ รวมถึงในส่วนของป่าไม้ในพื้นที่นะครับ ได้มารณรงค์แล้วก็ร่วมกันปลูกป่าในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นจุดจุดหนึ่งที่มีการบูรณาการร่วมกันนะครับในการทำงานในพื้นที่ และก็เพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของการ ดูแลและรักษาป่าในอนาคตต่อไปนะครับ ถึงจำเป็นต้องเลือกพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ เป็นป่าจริงนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นป่า แล้วก็ดูครับ การปลูกและก็การดูแลในอนาคตต่อไปครับ